อ่ะครับผมสวัสดีนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมตัวนี้เป็น Ford ห้าพัน ที หนึ่ง หกรุ่นหกแปดนะครับ รถที่ได้มาจากทางจังหวัดทางภาคใต้นะครับ นี่นะฮะสภาพตามรูปนี้เลย นะครับผม เดี๋ยวพาชมรอบคันฮะ โครงใบมีดนี่เป็นของ ของเอ่อ ทีทีลำนาลายนะครับใบมีดสวย ใบมีดนี่สวยเลยนะฮะโครงดันสวยมาก นะครับ สภาพเครื่องนั้นดีนะครับเครื่องใช้ได้ คานหน้าสวยคานตัว เอ สวย นะครับท่านใดต้องการเอาไปดันดินท้ายดำนะครับเหมาะมากเลยคันนี้นะฮะ นะครับผม นี่ฮะ คันนี้อุปท่านท่านหลังไม่เคยใช้งานนะครับ คือไฮดรอลิกถ้าต้องการจะใช้คือต้องเอาไปเช็คเอานะครับผมคันนี้เราขายแบบตามสภาพ นะฮะ แขนตั้งกระไดลิงรอยถอดออกไปครับผม ฝาให้สวยไม่แตกไม่รัดนะครับฝาให้สวย สภาพยางก็ตามรูปนี้เลยฮะ เอาไปต่อคีบ ติดตัก ดันท้ายดำเหมาะครับ อ่าเราลองฟังเสียงเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวอธิบายต่ออีกหน่อยนะฮะคันนี้เป็นรุ่นเกียร์กลางแปดคูณสองนะฮะเกียร์กลาง เกียร์กลางเลยนะครับแปดคูณสองนี่ครับ เดินหน้าถอยหลัง อยู่อันเดียวกันหมดนะครับ มีฝนตกท่อเสียคุมไว้ นี่ฮะ ลองเสียงเครื่องดูครับ ระบบเครื่องใช้ได้นะครับวิ่งดี เดี๋ยวจะลองระบบเกียร์ให้ดูนะครับ นี่นะครับผมสภาพก็ตามรูปนี้นะฮะราคาตั้งขาย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาท นะครับ ราคานี้รับเองนะครับไม่มีบริการจัดส่งนะฮะ ถ้าจะให้จัดส่งก็ ต้องเพิ่มนะครับเพิ่ม เสียค่าจัดส่งเองนะครับผม ทะเบียนไม่มีนะครับเอกสารใบซื้อขาย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาท นะครับ สนใจชมรถที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาท ฟอร์ด ห้าพัน นะครับ ทีหนึ่ง ตัวแท้ตัวเต็มครับผม สภาพตามที่ได้กล่าวไว้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องเช็คระบบนะฮะ นะครับ สนใจก็โทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะครับ พวงมาลัยก็เบานะฮะ นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ